เออเออ
ครับผม อะไรนะครับ เฮ้ยดีใจสิครับดีใจสิครับแต่ว่าความจริงแล้วตลอดเวลาที่หลังจากที่ถ่ายซีรีส์เรื่อง
ครับ
My Stand In จบเนาะ
ใช่ครับ
เราก็เราก็ทำงานด้วยกันมาตลอดอยู่แล้วแล้วก็ครั้งนี้เราได้กลับมาในฐานะนักแสดงร่วมกันอีกครั้งก็ดีใจมากๆครับผม
ครับก็ดีใจมากเช่นกันครับเพราะว่าอย่างที่พี่แอฟบอกว่าที่ผ่านมาคือพอหลังจบ My Stand In ครับเราก็ทำงานร่วมกันแต่ว่าอันนี้ก็คือกลับมาร่วมงานกันในฐานะแบบเป็นนักแสดงแล้ว
ครับผม
ที่แบบว่ามาถ่ายซีรีส์ร่วมกันครับดีใจมากครับ
ทีมงานถ้าทาง Insight เคยเจอบ้างครับผมเคยเจอบ้างครับผมแต่
ใช่ครับ แต่เพิ่ง
เรื่องก่อนแต่ว่ารอบนี้ก็ทาง
ใช่
Insight ก็เติบโตมากๆแล้วก็ได้เจอทีมงานได้เจอคนใหม่ๆเยอะมากแล้วก็รวมถึงน้องๆแบบบอยลอสด้วยแล้วก็ท่านอื่นๆด้วยคือน่ารักทุกคนเลยครับ
น่ารักมากครับ
ความจริงอ่ะเราได้ยินมัน นานอยู่นะนานมากแล้วนะแต่ว่าเหมือนแบบว่าก็พยายามแบบเหมือนเขาก็
นานนานอยู่นานอยู่
develop แบบทั้งตัวนิยายตัวบทตัวอะไรอย่างงี้กันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมจน
ใช่ครับ
ตอนแรกอ่ะตอนแรกก็ตอนแรกก็เหมือนแบบว่าไม่รู้ว่าแบบมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้จนจนสุดท้ายเขาบอกว่าเฮ้ยมันมาจริงๆนะพอมันมาจริงๆก็โหดีใจดีใจทั้งคู่เลยครับ
ใช่ครับ ก็
พี่ๆคิดว่าเดาไปทางอื่นได้หรือเปล่าดีกว่า คือตามนั้นแหละครับ <laughs> ตามนั้นแหละครับแต่ว่าเหมือนว่าอย่างตัวเนื้อเรื่องเองมันมีความแบบตัวบทหรืออะไรเงี้ยมันมีความแบบ
ครับ
ซับซ้อน มากๆอยู่เหมือนกันครับผมก็ อย่างที่บอกไปบน line up เนาะว่าแบบว่าความถูกผิดมันคืออะไรใครเป็นคนตัดสินความถูกผิดนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็มีอะไรให้ได้คิดเยอะมาก
ครับ ก็จริงๆของผมก็ผมเชื่อว่าทุกตัวละครมันมันแตกต่างกันอยู่แล้วครับเพราะว่าในการเป็นนักแสดงเนี่ยในแต่ละบทมันผมเชื่อว่าไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในบทบาทนี้ที่ได้รับก็รู้สึกว่าเป็นบทที่แตกต่างแล้วก็ตื่นเต้นในการแบบว่าได้รับบทใหม่ๆอยู่แล้วครับ
ๆครับผมก็เช่นกันครับผมเหมือนกันครับคือ ทุก character มันที่ผ่านมาในชีวิตเรามันแบบมันมันไม่เคยเหมือนกันอยู่แล้วแล้วก็ ต้องบอกว่า มันค่อนข้างจะ มันคือทั้งสองตัวละครเนี่ยมันมีมันมีมันมี skill ที่ค่อนข้างจะเฉพาะตัวนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมเช่นแบบอ่ะการเต้นการอ่ะยูยิสูหรือว่าการยิงปืนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบมันมีหลายอย่างให้เราได้
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
ทำเพิ่มอีกเยอะมากๆแล้วก็มีเวิร์กช็อปอีกอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับผม ก็อย่างที่เข้าใจคือตัวละครก็จะมีตัวละครที่เป็นตำรวจแล้วก็ตัวละครที่เป็นบาร์โฮส
อืม ครับ
มันก็จะมันก็จะมีเขาเรียกว่า มี skill เหรอมี เออมี skill ที่เฉพาะทางมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
skill skill เฉพาะ
อย่างเอาเกมเรื่องที่แล้วแฟนๆยังแบบว่ายังข้ามในการยังด่าเราอยู่เลยตอนนี้พอมาเรื่องนี้แฟนๆจะ move on ได้แล้วเนาะ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ต้องรอดูแล้วรอติดตามแล้วกันครับผมครับเราก็จะร้ายไปตลอดกาลไม่ได้หรอกครับ มี synopsis ครับผมมีทรีทเมนต์คร่าวๆครับผมแต่ว่าก็ยังยัง develop กันอยู่
ขมวลของของเรื่องนี้มันก็เป็นเป็นความพัวพันระหว่างอ่าสายชีพของตำรวจกับสายชีพของบาร์โฮสนั่นแหละครับก็อาจจะมีในเรื่องของคดีหรือเปล่าเราก็ยังไม่แน่ใจอาจจะต้องรอติดตามในตัวของบทอีกทีนึงครับเพราะตอนนี้บทก็ยังยังไม่ได้เสร็จดีครับก็ทุกคนกับทุกฝ่ายก็กำลังเต็มที่กับการทำงาน
ครับผม ครับ
เบื้องต้นอยู่ครับ
อย่างอย่างที่พ่วงกับพี่เป๊ปน้องได้บอกไว้อย่างเงี้ยครับผมว่ามันเกิดขึ้นในสถานที่อโคจรอย่างเงี้ยคือคือต้องยอมรับว่ามวลมันคงแบบมันมีมันคงแบบมีความแบบ
อ่า
น่าจะแบบ
อืม
โตนิดนึงแล้วก็มีความ
ใช่ครับ
มีทั้งแบบดราม่ามีทั้งแบบ สืบสวนมี
ใช่
มัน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 มีอะไรหลายหลายหลาย element มากๆครับหลายองค์ประกอบมากๆก็อยากฝากให้ติดตามครับ ครบรสแน่นอนครับผม
เริ่มจะทำอ่าใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ฝาก ยังไงขอฝากรัก
ฝาก
รักแห่งสีลมด้วยนะครับแล้วก็สีลมนะครับผมก็ อย่างที่บอกไปบน line up เนาะว่าได้ดูกันแน่นอนครับผมปีหน้า
ครับ
นะครับผมก็ตอนนี้ทุกคนก็เตรียมงานกันอยู่อย่าง
เต็มที่
เครียด
ใช่ครับ
<laughs> นะฮะพวกเราสองคนก็เต็มที่แน่นอนครับผมก็ช่วงนี้ก็ แยกย้ายไปฝึก skill ที่ต้องใช้นะฮะ
อยากจะฝึก skill เฉพาะทางใช่ครับ
ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันปีหน้าแน่นอนครับ
ครับผม
Love of สีลมครับ
ครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ